ทางนี้พอพวกลูน่าไปถึงกิลด์ลูน่าขอพบหัวหน้ากิลด์โดยด่วนแต่พนักงานกิลด์บอกว่าหัวหน้ากิลด์ประชุมอยู่ค่ะลูน่าเลยบอกว่าจะพบเว้ยนี่มันเรื่องเร่งด่วนนะทำให้ก็ได้พบหัวหน้ากิลด์ในที่สุดซึ่งพอพบปุ๊บหัวหน้ากิลด์ก็ด่าเลยมีเรื่องอะไรกันลูน่าก็พูดเลยจ้าว่าตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินค่ะกรุณาใช้ฟังก์ชันเรียกตัวกลับเรียกบรรดานักสำรวจให้กลับออกมาจาก dungeon ด้วยเถอะค่ะหัวหน้ากิลด์งงเลยอะไรวะอยู่ดีโผล่มาก็บอกใช้ฟังก์ชันเรียกตัวกลับมันใช้พลังเวทเยอะนะตามปกติแล้วจะใช้เฉพาะเกิดเหตุฉุกเฉินเท่านั้นซึ่งลูน่าก็เลยบอกว่านี่แหละค่ะฉุกเฉินเพราะตอนนี้มีโอกาสที่มังกรดำจะไปปรากฏตัวที่ dungeon ชั้นไหนก็ได้ทำเอาหัวหน้ากิลด์งงมันเรื่องอะไรกันวะเนี่ยซึ่งลูน่าก็เล่าให้ฟังจนพวกหัวหน้ากิลด์เนี่ยยอมเอาวะใช้ก็ใช้ฟังก์ชันเรียกตัวกลับแต่มันต้องมีการเตรียมการทั้งการวาดวงแหวนเวทและการบรรจุพลังเวทลงไปเอาเป็นว่าพอเสร็จปุ๊บเราจะเรียกตัวนักสำรวจกลับพวกเธอไปได้แล้วปาร์ตี้ผู้กล้าจงไปล้มมังกรดำซะทำเอาเดริกแป้งบนเลยอะไรนะล้มมังกรดำจะบ้าเหรอได้เอเนลีก็ไม่ยอมบอกความจริงเพราะตัวเองอะกากก็เลยหนีมามันบอกแค่ว่าพอดีพวกเราได้รับบาดเจ็บหนักจากการต่อสู้กับมังกรดำนะคะให้ไปสู้ตอนนี้มันก็ออกจ้าทำเอาคนของกิวบ่นเลยไอ้พวกสร้างปัญหาเอ้ยและอีเดริกโดนด่าเข้าไปไม่ก็ขึ้นอีกจะด่าเขาคืนโดยไม่สำเนียกตัวเองว่าความผิดทั้งหมดอะเป็นของพวกมึงแต่ลูน่าก็ตัดบทเลยโดยการพูดว่าค่ะเดี๋ยวพวกเราจะไปล้มมังกรดำเองเดริกก็เลยหันมาด่าลูน่าแทนเอาอีเลนนะอีห่านี่คิดเองเออเองตัดสินใจเองอีกแล้วมึงเป็นหัวหน้าไงแต่ลูน่าก็ไม่สนลูน่าได้พูดกับหัวหน้ากิวว่าดิฉันมีเรื่องจะขอร้องอย่างหนึ่งค่ะการเรียกนักสำรวจกลับในครั้งนี้กูน่าเริ่มจากชั้นที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ก่อนนะคะพูดจบพวกลูน่าก็กลับไปยัง dungeon แม้ไม่เต็มใจนัก ทางนี้โอลิเวอร์ก็ถามลูน่าว่าทำไมลูน่าถึงบอกไปแบบนั้นเพราะอะไรถึงอยากให้นักสำรวจชั้น สี่สิบถึงห้าสิบ ออกมานอก dungeon ก่อนลูน่าเลยบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วสิคะเพราะที่นั่นมีคุณโอรุนอยู่ทำเอาโอลิเวอร์ hurt เลยนี่เธอยังเป็นห่วงหมอนั่นอยู่อีกเหรอแน่นอนว่าเดริกและแอนเนลีก็ด่าเหมือนกันว่าจะอะไรกับไอ้นั่นนักหนาวะลูน่าก็เลยตอบกลับไปว่ายังไม่รู้ตัวอีกเหรอคะว่าตอนนี้พวกเราเป็นปาร์ตี้ rank S ที่อ่อนที่สุดแน่นอนว่าเดริกแอนเนลีก็ไม่ยอมรับความจริงแต่ลูน่าบอกว่าจะยอมรับความจริงหรือไม่ก็เรื่องพวกมึงค่ะแต่หากไม่มีคุณโอรุนบอกไว้เลยนะคะเพราะพวกเราไม่สามารถปราบมังกรดำได้แน่นอนทั้งนี้ด้านพวกโอรุนมันก็ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เล็กน้อยโอรุนเนี่ยลง dungeon ไปพร้อมกับสอนเทคนิคใหม่ให้บรรดาสามตัวภาระด้วยอันได้แก่หนึ่งเทคนิคสำหรับแคโรไลน์ที่เจอศัตรูก็มุ่งเข้าไปโจมตีอย่างเดียวโดยเทคนิคนี้มีชื่อว่าการป้องกันเชิงรุกนั่นคือการอ่านจังหวะของศัตรูให้ออกและโจมตีศัตรูในจังหวะก่อนที่ศัตรูมันจะโจมตีหากทำแบบนั้นศัตรูมันจะโจมตีไม่ออกยกตัวอย่างเช่นเวลาชกผู้คนโดยมากจะทำการก้าวเท้าก่อนชกใช่ไหม ดังนั้นหากเราเห็นศัตรูก้าวเท้าจะชก เราก็โจมตีสวนไปเลยฟังดูง่ายๆนะ แต่มันยากมาก และการโจมตีแบบนี้ไม่ใช่การโจมตีเพื่อโค่นแต่เป็นการโจมตีเพื่อรบกวนมัน ให้เพื่อนเราเนี่ยสามารถปิดฉากมันได้ เข้าใจไหมแคโรไลน์ซึ่งแคโรไลน์ก็เข้าใจและสนใจมากด้วย ทั้งนี้พอแคโรไลน์ได้พระเอกสอนไปแล้ว มันก็เลยทำให้โลแกนซึ่งตอนนี้กลายเป็นติ่งพระเอกไปแล้ว ขอให้พระเอกสอนให้หน่อย และสิ่งที่อยากให้พระเอกสอนให้ก็คือเรื่อง debuff เพราะมันเป็นสิ่งที่ยากมาก และไม่ค่อยมีใครใช้กัน พระเอกก็เลยบอกว่า debuff อะยากจริง เนื่องจากความเก่งศัตรูมีผลโดยตรงหากศัตรูเก่งมากระยะเวลาที่ debuff จะติดเนี่ยมันก็จะน้อย พระเอกก็เลยบอกให้โลแกนเน้นฝึกฝนใช้เวทให้ชำนาญ พร้อมกับสอนเทคนิคอีกอย่างหนึ่งแทน นั่นคือการใช้เวทแบบตั้งเวลาพูดง่ายๆคือเวทกับดักนั่นเอง แล้วมันก็มีเหยื่อวิ่งมาพอดีนะจุดที่พระเอกตั้งกับดักไว้ พระเอกก็บอกให้โลแกนดูนะ แล้วพบว่าพอศัตรูเหยียบกับดักปุ๊บเวทพระเอกก็ทำงานทำให้โลแกนตะลึงเลยทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย จากนั้นก็เป็นคนสุดท้ายได้แก่โซเฟีย สิ่งที่พระเอกสอนโซเฟียนั้นก็คือการร่ายเวทแบบขนานพูดง่ายๆคือหากเราร่ายเวทแรกเสร็จไปครึ่งหนึ่งเราก็เริ่มร่ายเวทหนึ่งต่อเลย หากทำแบบนี้เราสามารถใช้เวทได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีช่วงขาดตอนทำเอาโซเฟียได้เปิดโลกทัศน์ใหม่นะ เพราะแบบนี้มันประหยัดเวลาและพลังเวทมากกว่าการใช้เวทขั้นพิเศษโจมตีทีเดียว ทั้งสามคนก็ได้ประสบการณ์ของพระเอกช่วยสอนให้จนสาวคนนี้ติดใจในรสชาติของพระเอก <laughs> โซเฟียก็เลยบอกกับพระเอกว่า คุณพี่คะหนูอยากโดน สอนแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ ดังนั้นคุณพี่ช่วยสอนหนูแบบนี้ต่อไปด้วยได้ไหมคะ ความหมายของโซเฟียคืออยากให้พระเอกเข้ากระต่ายเงิน แต่สิ่งที่พระเอกคิดคือโซเฟียเนี่ยอยากให้พระเอกไปสอนแบบใกล้ชิด พระเอกก็เลยบอกว่าเออเออเออต้องถามคุณเซลมาก่อนนะนะ ถ้าคุณเซลมาไม่อนุญาตก็ไม่ได้ทำเอาโซเฟียดีใจ เพราะคิดว่าหากพี่อนุญาต คุณโอรุนก็จะเข้ากระต่ายเงิน ส่วนความจริงพระเอกคิดอะไรนั้นคงไม่ต้องบอกนะ ทางนี้พอไปถึงชั้น สี่สิบ ก็จะสู้กับบอส พระเอกก็มีโอกาสได้คุยกับเซลมานิดนึง แต่ไม่ใช่เรื่องเข้ากระต่ายเงินนะ เป็นเรื่องของอัลเบิร์ตหนึ่งในสมาชิกของกระต่ายเงินที่เสียชีวิตไปจากการต่อสู้กับมังกรดำและเพราะอัลเบิร์ตเสียชีวิตไปนั่นแหละ มันก็เลยทำให้ปาร์ตี้กระต่ายเงินขาดยอดฝีมือก็เลยยอมให้ปาร์ตี้ผู้กล้าขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแทน และนี่แหละคือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเซลมาถึงขอให้พระเอกมาเข้าร่วมการลง dungeon ครั้งนี้ด้วย เพราะความจริงแล้วตำแหน่งของพระเอกนั้นควรจะเป็นตำแหน่งของอัลเบิร์ตนอกจากนี้เซลมาก็ถูกใจพระเอกมากเลยอยากชวนพระเอกเข้ากระต่ายเงิน เซลมาก็เลยบอกว่าหากพระเอกสนใจเข้ากระต่ายเงินแล้วก็ทางกิลด์กระต่ายเงินจะรับพระเอกเข้ามาในฐานะ attacker ไม่ใช่ตัว buff ตามที่พระเอกต้องการ แต่พระเอกก็ยังไม่ให้คำตอบ เพราะตอนนี้จะไปสู้บอสก่อน และบอสชั้น สี่สิบ นั้นเป็นมนุษย์ยักษ์เหมือนกับโทรบอกไม่ถูกเหมือนกันตัวอะไร เอาเป็นว่าพวกพระเอกเนี่ยก็ร่วมกันสู้ และศึกในครั้งนี้พระเอกได้ทำการโชว์ของ โดยเริ่มจากเทคนิคที่สอนเคลไลน์ไป นั่นคือการป้องกันเชิงรุกพอพระเอกเห็นบอสมาขยับเท้าพระเอกก็ฟันชาบไทยบอสอ่ะมันโจมตีไม่ออก และเมื่อบอสโดนฟันมันก็เซทำให้ตัวมันเผลอไปเหยียบกับดักที่พระเอกวางไว้ จนมีแท่งหินก้อนเบอร์เรอร์โผล่มาด้านหลังของบอสทำให้บอสอ่ะมันไม่ล้มแถมเสียจังหวะอย่างมากซึ่งในตอนนั้นนั่นเองเซลมาได้ทำการร่ายเวทแบบขนานทำการ buff ให้ทุกคนพร้อมกันทำให้พวก attacker สามารถล้มบอสได้อย่างง่ายดายส่วนเด็กๆนั้นตะลึงเลยว่าทำไมมันง่ายจังวะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโลแกนตอนนี้มองพระเอกเป็นไอดอลนี่แหละแบบอย่างที่โลแกนอยากจะไปให้ถึงจากนั้นปราบบอสชั้นสี่สิบแล้วก็ข้ามไปบอสชั้นห้าสิบเลยโดยบอสชั้นเนี้ยคือปูและเซลมาก็บอกพระเอกแสดงฝีมือหน่อยพระเอกก็เลยเข้าไปสู้กับไอ้ปูยักษ์นี่คนเดียวและกระดองเอ่อกระดองขอให้ปูยักษ์เนี้ยมันแข็งมากจนคนอื่นๆในกระต่ายเงินถึงกับเป็นห่วงนะว่าจะไหวไหมแต่พระเอกบอกว่าไหวจากนั้นก็โดดไปแล้วฟันด้วยท่า Impact เป้งเดียวก้าปูขาดทำเอาทุกคนตกตะลึงและความจริงแล้วไอ้เวท Impact เนี้ยมันเป็นเวทสำหรับ buff อาวุธที่ทำให้อาวุธนั้นมีความทนทานและโจมตีแรงขึ้นร้อยเท่าทว่าระยะเวลาออกผลของมันนั้นมีแค่หนึ่งวิโดยเวทนี้เป็นเวท original ของพระเอกที่เกิดขึ้นจากการผิดพลาดขณะพัฒนาเวทใหม่ๆพระเอกก็เลยเอามันมาใช้งานแบบนี้นี่แหละทั้งนี้พอก้าปูมันขาดไปแล้วหนึ่งอันด้านเซลมาก็สั่งการเลยเอาเลยทุกคนโจมตีวันนี้เราจะกินปูฉลองกันผู้จบเป็นสมาชิกของกระต่ายเงินก็พุ่งไปอัดปูจนบอสปูตายอย่างง่ายดายเพียงเท่านี้หากลงไปอย่างชั้นที่ห้าสิบเอ็ดภารกิจในครั้งนี้ก็จบลงอย่างสวยงามเซลมาเองก็ดีใจผู้เด็กเองก็ดีใจที่ภารกิจทุกอย่างเนี่ยจบลงโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแถมทำได้ในสามวันตามเป้าด้วยทว่าในตอนนั้นนั่นเองพระเอกและทุกคนก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่พระเอกรู้สึกกังวลมาโดยตลอดตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วว่าใน dungeon มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นและก็จริงเพราะทันใดนั้นอยู่ดีๆมิติก็เกิดการบิดเบี้ยวและแตกออกจนปรากฏร่างของมังกรดำโผล่ออกมาจากห้วงมิติทำเอาพระเอกและเซียวว่าตกใจเลยอะไรกันนั่นมันมังกรดำทำไมบอสชั้นเก้าสิบสองถึงมาอยู่ที่นี่ได้จากนั้นก็จบตอนที่ห้านะครับตอนนี้แม่งโคตรยืดเลยเล่าเรื่องได้ยืดมากแอดก็เลยตัดไปเยอะนะครับตอนหน้าสู้กับมังกรดำน่าจะตอนเดียวแหละไม่น่ากินเวลาเยอะแล้วก็จบ arc แอดคิดว่านะเอาเป็นว่าหากใครชอบก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบาย